บลูเบอร์รี่กับบิลเบอร์รี่ต่างกันอย่างไร หลายคนอาจจะมีคำถามใช่ไหมคะ เพราะว่าลักษณะภายนอกอาจจะดูเหมือนกันนะคะ วันนี้เรามีคำตอบมาให้ค่ะ ทั้งบิลเบอร์รี่และบลูเบอร์รี่นะคะ มีลักษณะผลที่คล้ายกัน และมีสารแอนโทไซยานินที่เหมือนกัน แต่เมื่อเปรียบเทียบในปริมาณที่เท่ากันแล้ว จะพบว่าบิลเบอร์รี่มีปริมาณแอนโทไซยานินที่มากกว่าบลูเบอร์รี่มากกว่าหลายเท่าเลยค่ะบิลเบอร์รี่เป็นผลไม้ชนิดหนึ่งที่จัดว่าเป็น superfood ของโลกเลยนะคะ เพราะมีประโยชน์มากมายหลากหลายด้าน ช่วยลดความเสื่อมของจอประสาทตา ช่วยลดอาการตาพร่า ตาแห้ง ปวดศีรษะ ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคต้อ โดยเฉพาะต้อหิน เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ช่วยบำรุงดวงตา มักจะเลือกบิลเบอร์รี่ขึ้นมาเป็นสารสกัดหลัก มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง ช่วยยับยั้งการเสื่อมและการอักเสบของเซลล์ อันเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคตับ โรคเบาหวาน อุดมด้วยสารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เช่น กรดแอสคอร์บิก กรดฟีโนอิก และแอนโทไซยานิน ช่วยบำรุงหัวใจและหลอดเลือดได้อีกด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมเลือกรับประทานผลบลูเบอร์รี่บ่อยๆ และใส่ใจสุขภาพกันด้วยนะคะ